อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับช่องซูเปอร์บอล นี่ก็ยังอยู่กับทีมงานในห้อยเหมือนเดิม กับงานปีนบ่ออันนี้ เปลี่ยนคัน เบก้าขึ้นไม่ได้หลายรอบแล้วบอกว่าลุงตู่ แกบอกว่าเดี๋ยวแกโชว์เอง โอ้เยี่ยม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  <laughs> โอ้ โอ้ไปไกลยัง <laughs> นี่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  ของแท้ตัวดิ ตู่แกบอกสบายสบาย ชิวชิว มาเดี๋ยวค่อยดู ลุงตู่จะประเดิมให้ ผมว่าขึ้นได้ปะ ฮีโน่คันนี้แรงด้วย แรงสุดแล้วในทีมงานเนี่ย เดี๋ยวเรามารอ ลุ้นของลุงตู่ก็โอ้ไมโครมันถูดิ ตูดมันก็ถูด้วยนะ ตูดไมโครมันถู slope สะแล้ว ถ่วงหลังถ่วงหลัง เออ เตรียมตัวรอแล้ว เอา โอ้ โอ้ ไหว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 โอ้ย นิดเดียว อย่าเพิ่งหักวะไปตรงเลย นิดเดียว เอาไหมเอาไหมเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เลย ถอนต่อเลยบ่ ไปไปออกมาไม้นู่นไปนู่นเนี่ย เกือบได้แล้วเมื่อกี้เหลือนิดเดียว นี่ลงมาตรงนี้ เอา เอาไม้เอาไม้เอาไม้ ถอยไปอีก ถอยไปอีก โอ้มันรอดตัดเลย เอา ไปไป ไม่รอดแล้ว เนี่ยตรงนี้น่วมแล้ว
น้ำมัน น้ำมันสะดุด
มันไม่ลง
มันไม่ลง
นู่นถอยถอยไปตั้ง ถอยไปไกลๆเลยลุงตู่
มันต้องล้าง
นู่นไปตั้งลำมาจากนู่นเลย เบาๆเบาๆเบาๆ อู้ ไปอีก เอา ไป ไป โอ้ โอ้ ไปตรง <laughs> ไม่รอดอ่ะ โอ้ยเกือบรอดแล้วอ่ะ เกือบได้แล้วนิดเดียวเอง
ไม่น้ำมันมันไม่ลง
มันไม่ลงใช่ไหมเราเหยียบปกติใช่ไหม เออว่ะ
น้ำมันปลาใต้
เศษเศษฝุ่นเศษอะไรมั้งเศษตะกอนอ่ะ
เพราะว่าเราเติมไอ้น้ำมันไอ้ถังเนี่ย
บิ อ๋อ นิดเดียวเองจะจะถึงแล้วเหรอ ระวังระวังระวังข้างหลังเด้อ โอเคไม่ยอม ของจริงนะนี่ สายโหดสายตกหลุมตกหลุม ตกหลุม เอา เอา โอ้
น้ำมันมันตัน
เออมันสะดุดมันขึ้นไม่ไม่ไหวแล้วถ้าสะดุดอย่างงี้
เดี๋ยวต้องไปปั๊มแล้ว อะ
นู่นก็
น้ำมันมันสะดุดอ่ะ
ก็บอกถอยไปอีก นู่นหักไปนู่นหักไปนู่น ยอมแพ้แล้วเททิ้งแล้ว ไม่ไหวแล้วแบบนี้ เที่ยวละห้าสิบก็ ค่าน้ำมันก็หมดแล้ว กว่าจะได้เที่ยวหนึ่ง ไม่รอด เจอคันแรงๆยังไม่รอดเลย รถไม่แรงอย่างเราก็น่าจะ ไม่ต้องสืบหรอก ไป <laughs> หนีแล้วหนีเลย <laughs> บ้านเต้ถึงตะบานก็ยังเก่งปีทิว ปีทิวรีบเพลาติด เดี๋ยวรอดู ตกลงกันก่อนเอาแบบไหน ไม่รอดไม่รอด โอ้ <laughs> อารมณ์ค้างแล้ว อารมณ์ค้างเอาไม่อยู่ เออ อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้ครับ คุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ